อิ่มเลย
ขอขอบคุณมูลนิธิ ไทยจีนอำเภอศรีรัตนะนะครับเป็นมือกล้องนะครับ แล้วก็ได้บริการศพในคราวนี้ด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับ
หามาบ่ได้นะพ่อ
หันหน้าหากล้องหน่อย
อืม
เห็นกล่องบ่เนาะ เออเอาได้ครับ พนมมือลูกหลานสาธุด้วยครับ
เดี๋ยว
ลำดับต่อไป
เออ
บริจาคเพื่อบำรุงสร้างเมรุ
นั่น สั่งเม่นอีก
ป่าช้าบ้านไฮนะครับจำนวน1 ทุน
สั่งเม่นอีกเอาบำรุงสั่งเม่นอีก
ขอเรียนเชิญคณะกรรมการ สร้างเมรุป่าช้าบ้านไฮนะครับรับมอบจากทางคณะเจ้าภาพเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปลำดับที่3สุดท้าย มอบเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับ หรือมอบเพื่อเป็นทุนอาหารกลางวันให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบ้านไฮ
เออเอา
สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลตูมนะครับ
กู้ กู้
ขอเรียนเชิญ คุณครูศูนย์
อืม
นะครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับหรือตัวแทนนะครับรับมอบจากทางคณะเจ้าภาพท่านสอบต.ก็ได้ครับรับแทน
อืม อืมเอามาประธานสอบตก็ได้
คุณครูไม่มา
คุณครูบ่มา
ท่านสอบต.ก็ได้ครับ
อืม
แล้วเอาไปมอบให้กับครูศูนย์
เอามาประธานสอบตก็ได้
ขอขอบคุณนะครับ
อืม
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับเนื่องด้วยผู้วายชนคือคุณพ่อเสาโทศกเป็นสมาชิก กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ออมทรัพย์ของสมาคมคนพิการจังหวัดศรีสะเกษ โดยนายอำพรกันหาบุตร นายกสมาคมผู้พิการจังหวัดศรีสะเกษมอบหมายให้นางสุรินทร์
นี่
ใสศรีจันทร์ อุปนายกฝ่ายสวัสดิการสมาคมและนายทองคูณพันศรี
อืม
เลขานุการสมาคมมาร่วมในงานประชุมเพลิงของผู้วายชนคือคุณพ่อเสาโทศกในวันนี้ จะได้ทำการมอบเงินกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ออมทรัพย์ของสมาคม โดย ท่านเลขานะครับทองคูณพันศรีเลขานุการสมาคมครับ พร้อมกับทางคณะนะครับมอบเงิน ให้กับทายาทของผู้วายชนครับ ถ่ายไปให้ถูกเมรุด้วยครับ ถูกโลงศพด้วย จะได้เห็นว่ามอบเงินในฐานะอะไรนะครับ
ถ่ายลงศพ
ไม่ได้บอกจำนวนเงินเนาะ
บอกจำนวนเงิน ไปบอกจำนวนเงินจังได๋ ใส่ซองไว้
ครับ ขอบคุณครับ ขอได้รับความขอบคุณทางท่านเลขาและทางท่านอุปสมาคมนะครับ ท่านที่ได้ให้เกียรติมามอบเงินสงเคราะห์ในคราวนี้ไว้ ณ โอกาสนี้ครับ อ่ะ ขอเชิญทางคณะเจ้าภาพนะครับ พักตามอัธยาศัยครับ เชิญครับ
ครับ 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 ครับ